สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนนะคะ สรรหามาฝากนะคะมื้อนี้ สิพาพี่น้องมาอัปเดต เบี้ยกายางนาพี่น้องที่เฮาเคย อัดคลิป อ่าอัดคลิปเพาะไว้เนาะพี่น้องวันนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันว่า มันใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิว่า อันกล้าเบี้ยยางนาเจ้านะมันใหญ่ส่ำใดคือบ่เห็นถึงเที่ยวมันมันตายไปแล้ว <laughs> บ่ทันได้ตายนะคะ พี่น้อง เบี้ยเพิ่นเจริญเติบโต อ่ะใส่ได้อยู่พี่น้องได้ดีพอสมควรอยู่นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เบี้ยเบี้ยยางนาเนาะพี่น้องใหญ่ส่ำใดนะคะ นอกจากสิมาอัปเดตพี่น้องว่ามันใหญ่ส่ำใดแล้วก็สิสิเอามาเปลี่ยนถุงน้ำนะคะ พี่น้อง <coughs> นี่เบี้ยเบี้ยยางนา สิเปลี่ยนถุงให้เพิ่นพร้อมพี่น้อง จากถุงที่เพิ่นน้อยๆอยู่ส่ำนี้ก็สิเอา ก็สิเอาถุงใหญ่เนาะมื้อนั้นไปซื้อถุง ไปห้างก็เลยไปซื้อถุงถุงใหญ่มาใส่เพิ่นอยากให้เพิ่นฮากหลายๆกว่านี้จักหน่อยยังค่อยสิเอาไปปลูกนะพี่น้อง ย่านเพิ่นบ่รอดเนาะฮากมันน้อยโพดบ่ค่อยได้ไปนาซุมื้อเนาะ นะจ้ะ ก็เลยว่าสิ มาเปลี่ยนถุงพร้อมแล้วก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งพร้อม นะคะ ว่า เบี้ยยางนาของเรา อ่ะมัน มัน มันมีความคืบหน้าจังใดนะคะ มาเบิ่ง นี่นะคะ พี่น้องเบี้ยยางนา เอาสะระแหน่ออก เตรียมดินมาพร้อมพี่น้อง เตรียมดินว่าสิมา อันนี้ เติมดินใหม่เพิ่น ก่อนสิไปเฮ็ดงาน อืม ก็สิได้จักถุงดอก ได้จักถุงก็เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ นี่พี่น้อง เบี้ยยางนาของเรานะคะ พี่น้อง ยังเบิดสุต้นพี่น้องที่มันเป็นถั่วงอกนะที่ เอ่อ ที่มันเป็นถั่วงอกเนาะพี่น้องยังเบิดสุต้น ขึ้นดีอยู่พี่น้องนี่ จ้ะ อืม อืม มีเจ็ดแถวนะคะ มีเจ็ดแถวแถวละสิบถุง ก็แสดงว่าในนี่มีเจ็ดสิบต้น เจ็ดสิบต้น แต่ว่าอันนี้ก็สิบ่เต็มแถวดอกว่าเพราะมันเพราะว่ามันเป็นโจก เป็นโจกเป็นหยังเป็นแก้วน้ำพลาสติกที่เหลือๆเนาะ ซื้อน้ำซื้อหยังมากิน พลาสติกเหลือเขาก็มากล้าใส่เพราะว่าถุงเพาะมันบ่พอเนาะ ก็มากล้าใส่เขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ นี่เติบโตได้ดี ดินก็ใส่ดินธรรมดา <coughs> ดินไปก้นมาแล้วก็ อ่ะปุ๋ยปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักใบไม้ใบไม้ใบไหลธรรมดานะคะ นี่ โจกน้อยๆเขาก็เกิดพี่น้องโจกน้อยๆเขาก็เจริญเติบโตดี โอ้แสดงว่าเพาะง่ายมากเลย อันนี้คือส่วนที่บ่เกิดเนาะใน ในเพิ่นเด้ค่ะนี่ ในเพิ่นเพิ่นบ่เกิดเพาะแล้วเพิ่นบ่ บ่แตกถั่วงอกออกมาเฮาก็บ่ได้จิ้มใส่ถุงนะคะ สิจิ้มใส่ถุงเฉพาะไอ้ไอ้ เม็ดที่ เม็ดที่มันแตกเป็นถั่วงอกค่ะ มันจังค่อยบ่เปลืองบ่เปลืองถุงเนาะบ่เปลืองบ่เปลืองดินบ่เสียเวลาเฮาพร้อม <coughs> ค่ะ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะคะพี่น้อง เบี้ยยางนาข่อยโอ้ปลูกเบิดนี่ก็สิได้บ่แม่นน้อยๆต้นเด้พี่น้องนี่ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเสาวรสเนาะเด็ดยอดไว้ เอาไปปลูก อันนี้ก็เป็นขนุนเอออันนี้ ขนุนขนุนเอ่อพันธุ์ดีๆแล้วพี่น้อง เอามากินแล้วมันอันอันงอกเป็นถั่วงอกออกก็มาจิ้มใส่ถุงไว้นะคะ ก็โตโตใหญ่ไว้ ก็สิได้เปลี่ยนถุงให้เขาคือกัน อันนี้ก็คือ อันนี้เป็น อันอันนี้ของใหม่อย่างมากเลยพี่น้องทุเรียนนะคะบ่เคยเห็นจ้าเที่ยวพี่น้องทุเรียนต้นทุเรียนต้นเป็นๆเนาะตอนเพิ่นงอกออกใหม่ๆจังซี่นะเคยเห็นตั้งแต่หน่วย เคยเห็นแต่หน่วยแล้วก็เออต้นที่มัน ที่เขามาขายเนาะพร้อมปลูกแล้วบ่เคยเห็นแบบนี้เที่ยวพี่น้อง <coughs> ซื้อมากินแล้วในมันมี ก็เลยเอาในมันมาเพาะไว้เพิ่นเพิ่นแตกออกพี่น้อง แตกออกต้นใหญ่ๆไหม ดีดเรียบร้อยแล้วนะคะดีดในออก ทิ้งในแล้ว ทิ้งเมล็ดแล้ว <coughs> มีหาเม็ด เอามาเพาะไว้เกิดสี่เม็ด เกิดสี่เม็ดแต่ว่าบ่รู้เขาสิเจริญเติบโตได้ส่ำใด อ่าเลี้ยงไว้เถอะเบิ่งพี่น้องปลูกไว้เถอะเบิ่งเฮ็ดไว้เถอะเบิ่ง ว่ามันสิเป็นไปจั่งใด เนาะจ้ะเป็นของไอ้หมอนทองนะคะ แต่ว่าหมอนทองอันไปซื้อถึงหน่วยอ่อนพี่น้องในเม็ดมันเลยใหญ่ มันก็เลยเกิดอืม ก็เป็นอีหยังที่ ตื่นเต้นสำหรับเรา <laughs> เอามาเบิ่งพี่น้องว่าหมอนทองข่อยสิเป็นจั่งใดต่อไป <laughs> สิใหญ่บ่ นะคะใบมันสิออกมาเป็นลักษณะใดนะคะ ผู้ใดอันผู้ใดมีความรู้ในขั้นตอนต่อไปก็ แนะนำในเด้อจ้าพี่น้อง จ้า อันนี้คือก็คือต้นกระบก ต้นกระบกพี่น้องเอามากินแล้วเพิ่นแตกงอก เพิ่นแตกจังซี่แหละพี่น้องแล้วมันก็มีใน มันก็มีอันอันถั่วงอกออกมาก็มาจิ้มใส่ถุง มันแตกออกหลายอยู่แห่ง จิ้มเพิ่นบ่ทันเพิ่นเลยแห้งหนี จากนี่อันนี้ก็แม่น จ้ะ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะคะเบี้ยยางนา แล้วก็สิไปอัปเดตอัน พริกไทยที่เราเคยอัดคลิปปลูกพริกไทยไว้ข้างบ้านพี่น้องที่พูนอยู่ต้นแค ต้นแคนะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งค่ะ แต่ตอนนี้เรามาเปลี่ยนถุงเพาะชำก่อนพี่น้อง ถุงเพาะ ถุงเพาะอัน ให้มันใหญ่กว่าเก่า รากรากเริ่มแทงออกมาข้างนอกแล้วพี่น้อง แต่เราอยากให้ รากเขาได้เยอะๆกว่านี้ อุ้ย จึ๊บ เอาลงไปเลยพี่น้อง ปีนี้บ่ทันได้มีอัน เสียเห็ดเสียเห็ดหยอดเพิ่น ก็เลยบ่ทันได้ก็เลยใจเย็นๆปลูก ให้ต้นเพิ่นใหญ่ๆ ใจเย็นๆ ต่างต่างล้อเสื้อพร้อมพี่น้อง ต่างล้อเสื้อ เชื้อเห็ดนะคะเพิ่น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 แทงออก เพิ่นแทงออกนี่แล้วพี่น้อง ออกนอก ออกนอกถุงแล้วถุงเขาเล็กๆมากเลยพี่น้องขนาด ยังต้นใหญ่เติบถือว่าใช้ได้ ต้นใหญ่เติบอยู่ นี่ รากออกมาแล้วนะคะ นี่ก็ถุง ถุงเบอร์ใหญ่กว่าเก่า สิบ่แล้วเด้อพี่น้อง ทำไปเรื่อยๆนะคะต้องไปทำงาน สายแล้ว เอาถุงเอาขี้ดินห้องถุงจากน้อยแล้วก็เอานี่ลง ตั้ง เติมดินเข้าไป เรียบร้อย ตั้งเรียงไว้ อย่างนี้นะคะ พาพี่น้องไปเบิ่งอัน พริกไทย มันได้อัปเดตแล้วอัปเดตต่อแล้วพี่น้อง <laughs> ไปพาพี่น้องเบิ่งพริกไทยที่เคยอัดคลิปนะคะ เบี้ยพริกไทย ที่เราเคยอัดคลิป ปลูกพริกไทยเนาะพี่น้อง บัดที่นี้เราก็สิมาอัปเดตว่า อันให้พี่น้องเบิ่งว่ามันใหญ่บ่ เขาโตแล้วนะคะพี่น้องแต่ยังไม่ บ่ทันได้เป็นหน่วยเป็นหมากนะคะ ยอดสวยค่ะแตกยอดสวย ค่ะ พริกไทยอยู่ข้างบ้าน ปลูกใส่ต้นไม้ต้นแคนะคะ ให้เพิ่นขึ้นต้นแคแต่เบิ่งเพิ่นสิขึ้นบ่ เราก็ยังทดลองอยู่คือเก่าล่ะพี่น้อง มัดใส่ต้นแคไว้นะคะ สองต้น ต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้แตกยอดดีดีถอดยอดดี ต้นนี้เขายังไม่เท่าไหร่ ตอนมาปลูกเพิ่นกะ ซ้ำนี่เนาะพี่น้อง แต่เวลาผ่านไป มือใหม่อย่างเรา <laughs> เขาก็โตขึ้นเรื่อยๆนะคะพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ปลูกกับบ่ได้ใส่สารเคมีอิหยังพี่น้อง ปลูกแบบธรรมชาติ ปลูกเพิ่นไว้แบบธรรมชาติ พี่น้องหดน้ำ หดน้ำหดใส่ขี้ฝุ่นธรรมดา นะคะ ต่อไปเราก็เราก็อาจสิมี พริกไทยอยู่ข้างๆบ้าน ไปเถอะ ได้กินเนาะพี่น้อง ค่ะ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ความ เขาเอิ้นว่าอหย่างความคืบหน้าค่ะ ความคืบหน้าของ อ่าพริกไทยที่เราเคยอัดคลิปไว้นะคะพี่น้อง ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็มาอัปเดตกล้าเบี้ยยางนา แล้วก็ เบี้ย ต้นพริกไทยที่เราเคยอัดคลิปปลูกไว้เนาะพี่น้องค่ะแล้วก็แถมด้วย ต้นทุเรียนนะคะ <laughs> ที่บ่เคยเห็นนะคะบ่เคยบ่เคยคิดว่าเจ้าของสิ ปลูกต้นทุเรียนได้เนาะพี่น้องต้นบักใหญ่พี่น้อง เป็นองค์ปงอยู่ค่ะ ค่ะ ก็ เป็นอีหยังที่ใหม่อยู่เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอส่ำนี้พี่น้องอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่ากล้าเบี้ยยางนา อู้กล่อง กล้าเบี้ยยางนาของเราโตส่ำใดพี่น้องค่ะแต่ว่าบ่ทันได้ออกไปปลูกเนาะถ้าออกไปปลูกแล้วก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าเอาไปปลูกหม้องใดเนาะพี่น้องเนาะค่ะ บ่ทันได้มั่นใจย่านย่านรากย่านรากเพิ่นบ่ทันได้หลายเนาะก็บ่ทันได้ไปปลูกอยากเปลี่ยนถุงที่มันเบอร์ใหญ่กว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นแตก แตกรากอีกจักหน่อยก่อนจั่งค่อยสิเอาไปปลูกนะคะ เอาไปปลูกหม้องใดพี่น้องจั่งค่อยมาติดตามดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอส่ำนี้แล้วพี่น้องสวัสดีค่ะ